บทที่ ยี่สิบสาม นักวิทยาศาสตร์สาขาจิตวิญญาณ เครื่องมือและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย ไม่อาจเปิดเผยให้เธอรู้เห็นธรรมชาติของโลกแห่งความเป็นจริง อันมีชีวิตชีวา และเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวตลอดเวลาได้ แต่เครื่องมือและอุปกรณ์เหล่านั้น จะให้บทเรียนที่สำคัญแก่เธอ ก็ต่อเมื่อ เธอวัดระดับความเป็นจริง ณ จุดที่เครื่องมือและอุปกรณ์เหล่านั้น มีอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปในช่องว่างและกาลเวลานั้นๆ กล่าวได้ว่าเครื่องมือและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เหล่านั้น อธิบายเกี่ยวกับธรรมชาติแห่งความเป็นจริงได้เพียงระนาบเดียว การที่เธอจะศึกษาเกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริงอันลุ่มลึกที่อยู่เบื้องหลังและอยู่ภายในจักรวาลได้นั้น เครื่องมือและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เหล่านั้น ไม่เพียงแต่จะใช้การไม่ได้เท่านั้น แต่มันยังทำให้มนุษย์เข้าใจผิดอีกด้วย เครื่องมือและอุปกรณ์เหล่านั้นขาดประสิทธิภาพและมีขีดจำกัดอย่างมาก วิทยาศาสตร์ของเธอซึ่งตั้งอยู่บนรากฐานของเหตุและผล ทำให้เธอเห็นภาพและแบบฉบับที่เอื้ออำนวยประโยชน์ในทิศทางของมันให้กับวิถีชีวิตของเธอ มันเอื้ออำนวยให้เธอเดินทางไปสู่สถานที่ต่างๆ ได้แม้แต่ดวงจันทร์ วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปสู่โลกแห่งเทคโนโลยีที่ทำให้เธอตื่นเต้น แต่ในไม่ช้า วิทยาศาสตร์พร้อมด้วยเทคโนโลยีของเธอจะถึงทางตัน แม้ว่าเธอจะใช้มันเป็นเพียงสื่อก็ตาม มันก็จะมีประโยชน์เพียงชั่วคราว เพราะทิศทางความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสวนทางกันกับโลกแห่งความเป็นจริงภายในอยู่เสมอ นอกจากนี้วิธีการและทัศนคติของวิทยาศาสตร์ยังผลักไสโลกแห่งความเป็นจริงภายในออกไปให้พ้นทางอีกด้วย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแต่เพียงอย่างเดียวไม่อาจทำให้มนุษย์แม้แต่เพียงคนเดียวมีชีวิตอยู่ได้ หากจิตวิญญาณของมนุษย์ผู้นั้นตัดสินใจที่จะจากร่างกายเนื้อหนังของเขาไป และหากมนุษย์ผู้นั้นไม่พบความรื่นรมในชีวิตของเขา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ไม่อาจช่วยเขาได้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสามารถช่วยเพิ่มเติมประสบการณ์ทางจิตวิญญาณอันลึกซึ้งได้ แบบแผนภายในกับวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงคล้องจองกันเสมอ นักวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงย่อมไม่เกรงกลัวที่จะพิสูจน์โลกแห่งความเป็นจริง แต่เขาจะเลือกศึกษาและกล้าที่จะเริ่มต้นเข้าใจมัน เธอทั้งหลายที่กำลังศึกษาและรับข้อมูลจากฉัน ล้วนเป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างไม่เป็นทางการ และเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ที่ไม่มีใครรู้จักในยุคสมัยของเธอ ไม่ว่าเธอจะมีอาชีพอะไรก็ตาม เมื่อเธอกลายมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง เป้าหมายของการค้นพบของเธอก็คือ การค้นพบธรรมชาติแห่งความเป็นจริงของตนเอง การที่เธอจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงได้นั้น ก่อนอื่น เธอจะต้องละทิ้งลัทธิความเชื่ออันจำกัดทั้งหลาย ละทิ้งความกดดันทั้งหลายที่ทำให้เธอมุ่งหวังที่จะล้ำหน้าผู้อื่น เพราะเธอกำลังค้นหาตนเอง และไม่มีผู้ใดสามารถล้ำหน้าเธอไปได้ เธอจะต้องปล่อยให้การสร้างสรรค์ในความรู้สึกนึกคิดของเธอ หลั่งไหลอย่างเป็นธรรมชาติ ไปสู่สิ่งที่เธอสนใจในสาระของธรรมชาติ หากปราศจากการตระหนักในคุณค่าของผืนดิน ดาวนพเคราะห์ ฤดูกาลต่างๆ หรือเทคโนโลยีทั้งหลายของเธอ ก็จะไม่อาจช่วยให้เธอเข้าใจเกี่ยวกับโลกของเธอได้ และเธอก็ไม่อาจใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากปราศจากการตระหนักในคุณค่าของมวลมนุษย์ ไม่มีเทคโนโลยีใดๆ สามารถช่วยเหลือมนุษย์ให้อยู่รอดได้ หากมนุษย์ไม่ได้ตระหนักในคุณค่าของชีวิตทั้งหลายที่อยู่ร่วมโลกกับมนุษย์ จะไม่มีเทคโนโลยีใดๆ สามารถช่วยให้มนุษย์เข้าใจในประสบการณ์ชีวิตของเขาได้ อุปกรณ์ทั้งหลายไม่อาจสอนหรือทำให้เธอเข้าใจเกี่ยวกับมิติอื่นๆของจิตวิญญาณของเธอได้ เมื่อเธอรู้จักจิตวิญญาณของเธอได้ เพียงใต้ผิวหนังและภายในร่างกายเนื้อหนังของเธอเท่านั้น นอกจากเธอจะไม่สามารถรู้จักธรรมชาติแห่งความเป็นจริงของจิตวิญญาณ ซึ่งมีหลายมิติได้แล้ว เธอยังไม่สามารถรู้จักธรรมชาติของร่างกายเนื้อหนัง ซึ่งมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปได้ด้วยต้นกำเนิด ซึ่งมีหลายมิติเช่นกัน เมื่อเธอใช้อุปกรณ์ทั้งหลายเพื่อช่วยปรับเปลี่ยนสติสัมปชัญญะ เธอกลายเป็นการตั้งโปรแกรมให้กับสติสัมปชัญญะ แบ่งแยกออกไปจากตัวตนของเธอยิ่งขึ้นไปอีก การศึกษาธรรมชาติแห่งความเป็นจริง จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อ เธอมีความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับสติสัมปชัญญะของเธอ ดังนั้น ไม่ว่าเธอจะอาศัยอำนาจของยา อุปกรณ์ หรือวิธีการใดๆก็ตาม เธอจะบรรลุผลสำเร็จไม่ได้ เพราะอำนาจของอุปกรณ์และวิธีการธรรมชาติ ล้วนมีอยู่อย่างพร้อมมูลแล้วในสติสัมปชัญญะของเธอ อุปกรณ์หรือวิธีการใดๆจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ มันแสดงให้เธอเห็นว่าการเปลี่ยนภาวะของสติสัมปชัญญะ เป็นสิ่งที่เป็นไปได้อย่างเป็นธรรมชาติ หากความคิดและเป้าหมายที่อยู่เบื้องหลังวิทยาศาสตร์ไม่เปลี่ยนไปจากที่เป็นอยู่ อุปกรณ์หรือวิธีการใดๆทางวิทยาศาสตร์มักจะถูกนำไปใช้เพื่อสับเปลี่ยนภาวะของสติสัมปชัญญะเสียมากกว่า ที่จะทำให้สติสัมปชัญญะเป็นอิสระ ในโลกแห่งความเป็นจริงของเธอ มีเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ ที่มนุษย์จะสามารถรู้การล่วงหน้าถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกได้โดยปราศจากอุปกรณ์ใดๆ ในที่นี้ฉันไม่ได้กำลังคาดการณ์หรือพยากรณ์ความเป็นไปได้ของโลกของเธอ แต่กำลังกล่าวถึงเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ที่มีอยู่จริง ซึ่งมนุษย์บางอารยธรรมเข้าใจถึงตำแหน่งของดวงดาวและการทำงานของดาวนพเคราะห์ทั้งหลาย พวกเขาใช้ฟิสิกส์อันเป็นจินตภาพ และพวกเขาก็เป็นมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกของเธอมานานก่อนหน้านี้ พวกเขาได้เคยเดินทางไปยังดวงจันทร์มาแล้ว และนำข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญกลับมา พวกเขาเข้าใจถึงต้นกำเนิดของระบบสุริยะจักรวาลได้ดีกว่านักวิทยาศาสตร์ของเธอในปัจจุบัน พวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้ยานอวกาศ แต่ใช้การฝึกฝนและใช้ความสามารถในการเป็นศิลปินผู้ฝันอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นนักฟิสิกส์ทางจินตภาพ พวกเขาไม่ได้เดินทางผ่านแต่เพียงช่องว่างระยะทางเท่านั้น แต่เดินทางผ่านกาลเวลาอีกด้วย วิทยาศาสตร์ของมนุษย์ก้าวหน้าไปในทิศทางที่ต่อต้านการพัฒนาวิทยาศาสตร์ภายใน ของโลกแห่งความเป็นจริง ทุกก้าวของวิทยาศาสตร์พาเธอก้าวไกลไปจากการพัฒนาความสามารถและพลังอำนาจของจิตวิญญาณ วิทยาศาสตร์ทุกแขนง จะมีพื้นฐานอยู่บนความปรารถนาในความรู้ และมีจุดตัดเกิดขึ้นมากมายจากวิทยาศาสตร์หลายเส้นทางเหล่านั้น เธอทั้งหลายที่กำลังศึกษาธรรมชาติแห่งความเป็นจริงอยู่นี้ ล้วนเป็นผู้ที่กำลังอยู่ณจุดตัดของวิทยาศาสตร์เหล่านั้น นักวิทยาศาสตร์นำเธอไปสู่บทสรุปอันเป็นเหตุเป็นผล แต่มันก็ไม่เป็นการเพียงพอ และพวกเธอบางคน ก็ข้องใจในวิธีการ และทัศนคติทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีเบื้องหลังที่เสียเปรียบ ในขณะเดียวกัน นักฟิสิกส์ก็กำลังก้าวไปไกลกว่าที่เคยเป็น อุปกรณ์ของเขาก้าวตามไปไม่ถึง และกฎเกณฑ์ที่เคยมีก็ใช้ไม่ได้อีกต่อไป เธอไม่อาจยืนอยู่นอกโลกแห่งความเป็นจริง และนำเสนอแผนผังเกี่ยวกับมัน เพราะเธอจะไม่อาจเข้าใจถึงจิตใจและธรรมชาติของมันได้ พฤติกรรมของอิเล็กตรอน จะเล็ดลอดความรู้ทางเทคโนโลยีไป เพราะสิ่งที่เธอรู้เห็นผ่านอุปกรณ์ทางเทคโนโลยี จะเป็นเพียงหน้ากาก หรือภาพลวงตาของมันเท่านั้น ภายในเกมของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวได้ว่า นักวิทยาศาสตร์ของเธอเพียงแต่สร้างความเป็นจริงเกี่ยวกับอิเล็กตรอนว่ามันทำงานอย่างไรเท่านั้น การติดตามการเคลื่อนไหวหลากมิติของอิเล็กตรอน ต้องอาศัยอุปกรณ์ที่มีความไวกว่านี้ และฉันก็ได้กล่าวมาแล้วว่า จิตวิญญาณมีความเร็วกว่าแสง แบบพิมพ์เขียวของโลกแห่งความเป็นจริง อยู่เบื้องลึกของการเคลื่อนไหวของอิเล็กตรอนเหล่านั้น หากเธอคิดถึงอนุภาคตามคำนิยามที่เธอรู้จัก เธอจะออกนอกลู่นอกรอยทันที หรือแม้แต่คิดถึงภาวะของการเป็นคลื่นของมันก็ตาม ก็ยังไม่เข้าร่องเข้ารอยอยู่ดี ความคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของอนุภาคกับคลื่นค่อนข้างจะเข้าร่องเข้ารอย แต่มันก็เป็นการใช้คำนิยามที่แตกต่างไปเท่านั้น ไม่ว่านักวิทยาศาสตร์ของเธอจะให้คำนิยามว่าอย่างไร พวกเขาก็ไม่ได้ใส่ใจกับโลกแห่งความเป็นจริงของจิตวิญญาณ เธอจะรู้เห็นจิตวิญญาณที่อยู่ภายในสิ่งที่มองเห็นได้ และมองเห็นไม่ได้ก็ต่อเมื่อ เธอ ทำลายกำแพงที่ขวางกั้นความรู้ที่แท้จริงลง กำแพงนี้เกิดจากความเชื่อของเธอ การหมุนของอิเล็กตรอนเป็นตัวกำหนดความต่อเนื่องและลำดับของกาลเวลา กล่าวได้ว่าการหมุนกลับของอิเล็กตรอนเป็นการย้อนกาลเวลา ในนัยยะนี้กล่าวได้ว่ามีหลายสิ่ง ที่เธอไม่อาจสังเกตได้ และไม่อาจอธิบายเป็นคำพูดได้ เพราะคำศัพท์และคำนิยามในภาษาของเธอและหลายๆภาษารวมกัน ก็ยังไม่พอที่จะอธิบายความเป็นจริงเหล่านี้ได้ อิเล็กตรอนหมุนหลายทิศทางพร้อมๆกัน ในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่อาจรู้เห็นได้ เธอจะทำได้อย่างมากก็เพียงแค่สร้างทฤษฎีขึ้นเท่านั้น ระหว่างการหมุนของอิเล็กตรอน มีแรงกระตุ้นของประจุแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเกิดขึ้นและคงสภาพอย่างมั่นคง แรงกระตุ้นนี้จะไม่เท่ากันเสมอไปในทุกส่วนของการหมุน แต่ก็มีการแบ่งแยกที่เท่ากันเกิดขึ้นพร้อมกันไปด้วย กาลเวลาในความหมายของเธอหมุนไปข้างหน้า ในอนาคต แต่ตามธรรมชาติของความเป็นจริงแล้ว การหมุนทุกทิศทางของอิเล็กตรอน ทำให้กาลเวลาหมุนออกสู่ภายนอกและเข้าสู่ภายใน สู่โลกแห่งความเป็นไปได้ทุกโลก พร้อมกันหมด แม้ว่าแรงผลักดันในแต่ละทิศทางจะไม่เท่ากัน แต่มันก็ถูกกำหนดได้ด้วยการจดจ่อในการหมุนจำเพาะหนึ่งๆ เมื่อฉันกล่าวถึงอิเล็กตรอนและการหมุนของมัน ซึ่งสัมพันธ์กับเวลาและก่อให้เกิดประจุแม่เหล็กไฟฟ้า และฉันก็สรุปว่าแรงผลักดันของมันไม่เท่ากัน แต่กำหนดได้ด้วยการจดจ่อ ฉันขอให้เธอพยายามทำความเข้าใจหลักการเบื้องต้นเหล่านี้ เธออาจไม่เห็นความสำคัญของมัน หรือมองเห็นเป็นเรื่องไกลตัว แต่ฉันขอย้ำสาระพื้นฐานเหล่านี้ เป็นต้นกำเนิดของการก่อเกิดประสบการณ์ชีวิตของเธอทั้งหมด ตลอดจนสุขภาพร่างกายและเนื้อหนังของเธอ เพราะความรู้สึกนึกคิดและการจดจ่อของเธอ คือตัวกำหนดการหมุนของอิเล็กตรอน ฉันได้เคยกล่าวมาแล้วว่า เธอทั้งหลายสร้างโลกแห่งความเป็นจริง และประสบการณ์ชีวิตของเธอด้วยความเชื่อของตนเอง ต่อไปฉันจะถ่ายทอดให้เธอเข้าใจว่าทั้งหมดนี้สัมพันธ์กับอิเล็กตรอนและการหมุนของมันอย่างไร และเธอไม่น่าจะประหลาดใจ หากฉันจะบอกว่าอิเล็กตรอนเล็กจิ๋วที่เธอไม่อาจมองเห็นได้เหล่านี้ คือคุณสมบัติพื้นฐานของจิตวิญญาณ และเป็นต้นกำเนิดของโลกแห่งความเป็นจริงทั้งหมดของเธอ